ในช่วงเช้าที่บรรยากาศเป็นใจ ชายหญิงต่างหัวเราะกันแกรนให้กับโชคชะตาของเขาและเธอ ต่างคนต่างหนี ต่างก็มาเจอ หรือพรหมลิขิตได้ขีดไว้แล้ว คุณ ชายหนุ่มเอ่ยปากก่อน หลังจากต่างฝ่ายต่างเงียบมาครู่ใหญ่ คะ เปรมสินีขานรับเบาๆ เรามาลองคบกันดูไหมครับ ผมไม่มีใคร คุณก็โสด ผมชอบคุณนะครับ ชอบตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรก บรมวุฒิเริ่มรุกทันที จะดีเหรอคะ หญิงสาวกล่าวปฏิเสธไกลๆ เธอเองก็ยอมรับว่าสนใจในตัวชายหนุ่มตรงหน้าไม่น้อยเช่นกัน กลับถึงบ้านพี่จะให้คุณพ่อไปสู่ขอน้องเปรมกับคุณอาเลยดีไหมครับ บรมวุฒิเอ่ยขึ้น เพื่อทำลายบรรยากาศที่อึมครึม เมื่อวานยังหนีเปรมอยู่เลยเปลี่ยนใจง่ายจัง เปรมสินีเองก็ยังไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ พี่ไม่รู้นี่ครับ ว่าน้องเปรมจะน่ารักเบอร์นี้ บรมวุฒิเปลี่ยนสรรพนามแทนตัวเองเพื่อสร้างความสนิทสนม ขอเวลาให้เปรมสักหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันเร็วและสับสนไปหมด เมื่อวานเปรมก็หลบนัดคุณเช่นกัน หญิงสาวเอ่ยบ่ายเบี่ยง เราคบกันไปก่อน ถ้าพี่ไม่ใช่สำหรับน้องเปรม พี่จะเดินออกไปเอง บรมวุฒิขอโอกาสด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แววตาจริงจัง เปรมสินียิ้มเจือนๆไม่ได้เอ่ยใดๆออกมา หญิงสาวเบิร์นหน้าหนีเพื่อหลบสายตาอีกฝ่าย สายฝนเริ่มโปรยปลาย ทะเลหมอกที่งามตาก่อนหน้าได้หายไป เหลือไว้เพียงสายฝนที่ดูจะหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆ เปรมสินีพาตัวเองมายืนเกาะราวระเบียง สายตาเพ่งผ่านสายฝนไปอย่างไม่มีจุดหมาย ทำไมคุณถึงไม่เคยมาตามที่คุณลุงนัดล่ะ เปรมสินีถามด้วยความสงสัย เพราะการนัดหมายที่เกิดขึ้น มันมีแล้วหลายครั้ง แต่ชายหนุ่มกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมาเจอ ก็พี่ไม่ชอบการบังคับ คู่ชีวิตพี่ พี่ก็อยากเลือกเอง บรมวุฒิกล่าว ขณะพาตัวเองมายืนเคียงข้างเปรมสินี แล้วทำไมน้องเปรมถึงไม่มาตามนัดบ้างล่ะ ชายหนุ่มอยากรู้ความในใจของอีกฝ่ายเช่นกัน คงคิดเหมือนกับคุณมั้งคะ ว่าแต่ทำไมคุณรู้ล่ะว่าเปรมไม่เคยมาเจอ ทั้งๆที่คุณเองก็ไม่เคยมา ก็พี่แอบถามคนขับรถของคุณพ่อครับ บรมวุฒิไขข้อสงสัยของอีกฝ่าย เดี๋ยวฝนหยุดเราขับรถดูวิวรอบๆกันไหมครับ พี่อาสาเป็นพลขับให้เอง ชายหนุ่มอาสาขันแข็ง สายตาเว้าวอน นะครับ ไปเที่ยวกับพี่นะครับ บรมวุฒิยังคงไม่ลดละความพยายามที่จะสร้างความสนิทสนม และความไว้วางใจที่หญิงสาวจะมีให้ต่อเขา ได้ค่ะ คำตอบจากเปรมสินีทำเอาหัวใจชายหนุ่มพองโต เวลา2 วันที่ชายหนุ่มหญิงสาวได้เที่ยว พูดคุยปรับทุกข์ มันทำให้เกิดความสนิทสนมมากขึ้น เมื่อถึงเวลาต้องแยกย้าย พี่วุฒิอย่าบอกเรื่องที่บ้านเรื่องที่เราเจอกันที่นี่นะคะ เปรมสินีกำชับ พี่สัญญา บรมวุฒิทำท่ารูดซิปปาก ทั้งสองต่างยิ้มให้กัน ก่อนที่จะขึ้นรถและขับตามกันออกไป ชายหนุ่มขับรถตามอย่างใจเย็น เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น บรมวุฒิเหลือบตามองก่อนจะกดรับจากบลูทูธที่เสียบหูอยู่ก่อนแล้ว ว่าไงครับน้องเปรม พี่วุฒิไม่ต้องตามเปรมก็ได้ค่ะ ไปก่อนเลย เปรมสินีสังเกตเห็นชายหนุ่มขับตามมาตลอด ครับ บรมวุฒิรับคำ แต่เขาก็ยังคงขับตามอยู่อย่างนั้น จนรถเริ่มแล่นเข้าสู่ชานเมือง เพื่อเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่น บรมวุฒิจำเป็นต้องขึ้นทางด่วน หากยังคงขับตามหญิงสาว คงได้ถึงบ้านดึกเป็นแน่ เปรมสินีนั่งหลังตรงบนโซฟาราคาแพง สีหน้าเต็มไปด้วยความเบื่อหน่าย เลิกบ่นได้แล้วค่ะแม่ เปรมก็ปลอดภัยกลับมาแล้ว เปรมขอโทษนะคะ หญิงสาวทำใจดีสู้เสือ ขยับกายเข้าสวมกอดผู้เป็นมารดา อย่ามาใช้มุกนี้กับแม่ คุณนายเนตรดาวแกะมือบุตรสาวออก ทันใดนั้น เสียงสมาร์ทโฟนในกระเป๋าสะพายใบเล็กก็ดังก้อง หญิงสาวคว้าออกมาดู เมื่อรู้ว่าใครโทรเข้า หญิงสาวหอมแก้มมารดาไปฟอดใหญ่ เปรมรักแม่นะคะ เปรมสินีลุกจากโซฟา พร้อมกับกดรับสาย เปรมถึงบ้านแล้วค่ะ หญิงสาวคุยจ้อ พร้อมกับเดินขึ้นชั้นสองของบ้าน คุณนายเนตรดาวมองบุตรสาวด้วยความสงสัย ขอบคุณนะคะพี่วูที่โทรมา เปรมสินีเอ่ยชื่อชายหนุ่มเมื่อเธอมาถึงห้องนอนและไม่ลืมที่จะล็อกประตู เปรมกำลังโดนคุณแม่บ่นอยู่ พี่วุฒิช่วยเปรมไว้อีกแล้ว หญิงสาวกล่าวขำๆ ก่อนจะขอตัววางสาย หลังจากวันนั้น บรมวุฒิเร่งทำคะแนน ชายหนุ่มแวะเวียนมาหาหญิงสาวที่โรงพยาบาลบ่อยๆ วันนี้ก็เช่นกัน ชายหนุ่มมาโดยไม่ได้นัดหมาย ก่อนที่ภาพชายหนุ่มในชุดกลาวกำลังหอบดอกไม้ช่อใหญ่ยื่นให้เปรมสินี หญิงสาวยิ้มหวานก่อนจะยื่นมือมารับ ทำเอาบรมวุฒิหน้าเปลี่ยนสี ชายหนุ่มถอยกลับโดยหัวใจที่เจ็บแปลบอย่างบอกไม่ถูก อ้าวคุณ จะกลับแล้วเหรอคะ พบรักพยาบาลสาวหน้าห้องเปรมสินีที่คุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีเอ่ยทัก ครับ พอดีคุณหมอมีแขกผมมาวันหลังดีกว่า ชายหนุ่มตอบด้วยแววตามน พยาบาลสาวเอี้ยวตัวมองไปยังเบื้องหลังของบรมวุฒิ อ๋อ คุณหมอภาสกรเพิ่งย้ายมาใหม่ พบรักเอ่ยถึงชายหนุ่มผู้ที่กำลังสนทนากับหมอสาว ครับ บรมวุฒิรับรู้แววตาเศร้า ก่อนจะขอตัวกลับ เมื่อเปรมสินีกลับถึงคฤหาสน์หลังงาม ถ้าเหลือบตามองหน้าจอสมาร์ทโฟนอยู่บ่อยครั้ง เหมือนรอใครบางคน แต่จนแล้วจนรอดกลับไร้วี่แววของอีกคน จนเธอเผลอหลับไป เวลาล่วงผ่านไปถึง2 วัน บรมวุฒิยังไม่ติดต่อกลับมา ในที่สุด เปรมสินีก็ทัดทานความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว สมาร์ทโฟนถูกหยิบขึ้นมาส่งข้อความไลน์ พี่วุฒิไม่สบายหรือเปล่าคะ บรมวุฒิยิ้มกลิ่ม เมื่อรู้ว่าใครไลน์หา แต่ยังไม่ยอมเปิดอ่าน ชายหนุ่มเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ทำงาน ใบหน้าแต้มเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขารู้สึกมีแรงผลักดัน หมายมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมาย อย่างน้อยหญิงสาวคงมีใจให้เขาบ้าง บรมวุฒิอดคิดเข้าข้างตัวเองเสียไม่ได้ เขาหลับตาพลิ้ม เสียงเคาะประตูปลุกชายหนุ่มให้ตื่นจากภวังค์ คุณสรัญรัตน์ขอพบค่ะ เลขาหน้าห้องรายงาน บรมวุฒิพยักหน้ารับรู้ ชายหนุ่มลุกจากเก้าอี้ พาตัวเองมายังโซฟารับแขกที่ถูกจัดอย่างลงตัวที่มุมห้อง วุฒิสบายดีหรือเปล่า สรัญรัตน์เอ่ยถามทันทีที่เจอหน้า พลางเดินมาเกาะแขนชายหนุ่ม บรมวุฒิยิ้มแทนคำตอบ ไม่เจอกันนาน แก้วสบายดีไหม บรมวุฒิกล่าวทักทาย หญิงสาวในชุดจัมสูทสั้น อวดเรียวขาขาว เสื้อคอลึกเผยให้เห็นเนินอกอิ่ม เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คุณท่านเชิญคุณวุฒิไปพบที่ห้องค่ะ เสียงจากเลขาคนเดิม บรมวุฒิยืนทันที คุณพรพันธ์ช่วยเอาเอกสารบนโต๊ะไปด้วยนะครับ บรมวุฒิสั่งเลขาสาว ก่อนจะหันไปคุยกับสรัญรัตน์ต่อ แก้ว วุฒิขอตัวก่อนนะ ชายหนุ่มโค้งศีรษะเล็กน้อย ก่อนจะตามเลขาสาวออกไป สรัญรัตน์จำต้องกลับเช่นกัน ระหว่างที่รอลิฟต์อยู่นั้น คุณพรพันธ์อย่าบอกคุณพ่อเรื่องผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ ขอเหตุผลค่ะ เลขาหน้าห้องเอ่ยถามอย่างแคลงใจ แฟนเก่าน่ะ ชายหนุ่มกล่าวเสียงเครียด มีโอกาสไฟติดไหมคะ ไม่ครับ บรมวุฒิเสียงหนักแน่น พรพันธ์ยิ้ม เหตุที่เธอต้องเป็นเลขาของบรมวุฒิ เพราะบวรบิดาของชายหนุ่ม สั่งเธอมาคอยสอนงาน และคอยสอดส่องความเป็นไปของบุตรชาย บรมวุฒิเองก็ทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี หลังจากพบผู้เป็นบิดาเรียบร้อย ชายหนุ่มตรงดิ่งไปหาเปรมสินีทันทีคุณหมอมีเคสด่วนค่ะ คงเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมา พบรักอธิบาย บรมวุฒิขอตัวออกไปรอที่ร้านกาแฟใกล้ๆ ก่อนจะกลับเข้ามา หลังจากได้รับข้อความจากพบรัก คุณหมอออกมาแล้วค่ะ ชายหนุ่มไม่ลืมซื้อของฝากติดไม้ติดมือมาฝากต้นทางด้วย ระหว่างที่กำลังสนทนากับเปรมสินีอยู่นั้น หมอหนุ่มก็ปรากฏตัวขึ้น พี่วุฒิ นี่คุณหมอภาสกร แฟนคุณพบรักค่ะ คำแนะนำทำเอาบรมวุฒิหน้าเปลี่ยนสีแทบไม่ทัน สวัสดีครับ ผมบรมวุฒิแฟนหมอเปรมครับ ชายหนุ่มกล่าวแนะนำตัว ขี้ตู่ใครเป็นแฟนพี่ เปรมสินีปลาไม่อาย บรมวุฒิเลือกร้านอาหารใกล้ๆ เพราะหญิงสาวต้องกลับมาเอารถที่โรงพยาบาล เปรมสินีไม่ยอมให้ชายหนุ่มไปส่งที่บ้าน ระหว่างนั่งรออาหารอยู่นั้น เปรมรู้ไหม2 วันที่ผ่านมาพี่แทบบ้า พี่วุฒิเป็นอะไรคะ ก็พี่มาเจอหมอหนุ่มนั่นหอบดอกไม้ช่อโตมาให้แฟนพี่นะสิ แถมคนรับก็ยังยิ้มหน้าบานเสียด้วย บรมวุฒิเอ่ยถึงสิ่งที่เขาเจอมาเมื่อ2 วันก่อน มีหน้าล่ะ หายหน้าไปเลย เปรมสินีอมยิ้มกับสิ่งที่ได้ฟัง ก็คุณพบรักเขาไม่อยู่ พี่พาดมีเคสด่วน เขาก็เลยฝากช่อดอกไม้เปรมไว้ หญิงสาวอธิบายด้วยรอยยิ้ม พี่กลับไปนอนปวดใจตั้ง2 คืน บรมวุฒิกล่าวหน้าเศร้าเพื่อแลกคะแนนสงสาร โอ้โอเปรมก็เลยหายแล้วไง เปรมสินียิ้มหวาน ในอีกมุมหนึ่งของร้าน มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมายังทั้งคู่ คุณแก้วรู้จักหรือเปล่า ชายหนุ่มที่มาด้วยเอ่ยถามเพราะหญิงสาวมองไม่วางตา เปล่าค่ะ พอดีหน้าเหมือนคนรู้จัก สรันรัตน์ตอบไม่เต็มเสียงนัก ใกล้เที่ยงของอีกวัน สรันรัตน์ปรากฏตัวหน้าห้องทำงานของบรมวุฒิอีกครั้ง คุณนัดไว้หรือเปล่าคะ เลขาสาวละสายตาจากหน้าจอคอมเงยหน้ามอง เปล่าค่ะ งั้นสักครู่นะคะ พรพันธ์ต่อสายหาบรมวุฒิทันที เชิญค่ะ เธอเดินไปเคาะประตูก่อนเปิดให้ผู้มาเยือน สรันรัตน์ยิ้มหวานเมื่อเดินเข้าห้อง เที่ยงนี้วุฒิมีนัดหรือยังคะ หญิงสาวเดินมาหยุดหน้าโต๊ะทำงาน แก้วมีธุระอะไรหรือเปล่า บรมวุฒิเงยหน้ามอง เปล่าค่ะ แค่อยากมาทานข้าวกับวุฒิเฉยๆ สรันรัตน์ส่งสายตาหวานเยิ้มให้อีกฝ่าย ก่อนจะพาตัวเองมานั่งรอเงียบๆตรงโซฟา เมื่อบรมวุฒิเสร็จจากงานตรงหน้า ไปกันเลยไหมแก้ว วุฒิว่างแล้ว สรัญรัตน์ยิ้มกว้าง พร้อมเดินมาเกาะแขนชายหนุ่มที่ลุกมาหา เดี๋ยวค่ะวุฒิ หญิงสาวรั้งแขนบรมวุฒิให้หยุด ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้อง ขอเซลฟี่ก่อน สรัญรัตน์เอียงคอซบไหล่กว้างของอีกคน เธอยกสมาร์ทโฟนถ่ายภาพทันที วุฒิขายิ้มหน่อยนะ หญิงสาวอ้อนออด รีบไปเถอะ บ่ายวุฒิมีประชุม บรมวุฒิตัดบท และเดินนำออกห้องไปก่อน สรัญรัตน์จำต้องเก็บสมาร์ทโฟนลงกระเป๋าสะพายแล้วจ้ำเอ้าตาม คุณพรพันธ์ เอกสารประชุมวางอยู่บนโต๊ะ เจอกันที่ห้องประชุมเลยนะครับ ค่ะ เลขาสาวรับคำสั่ง เธอรับคำสั่งแบบงงๆ เธอเช็คทันที มีประชุมกี่โมง ตารางงานว่างเปล่า พรพันธ์ยิ้มกับตัวเองก่อนจะลุกเดินออกไปพักเช่นกัน บรมวุฒิเลือกร้านใกล้ที่ทำงานที่สุด ระหว่างมื้ออาหาร วุฒิขามีงานอะไรให้แก้วทำบ้างไหม สราญรัตน์เอ่ยถามพลางตักอาหารใส่จานให้ชายหนุ่ม ช่วงนี้บริษัทต้องรัดเข็มขัดยังไม่มีนโยบายรับพนักงานเพิ่ม หญิงสาวแววตามน ไม่เป็นไรค่ะ เธอตอบเสียงเบา ราวกับสายลมยามหน้าแล้งพัดผ่าน มีอะไรหรือเปล่า บรมวุฒิอดสงสัยในทีท่าของอีกฝ่ายเสียไม่ได้ ทานข้าวเถอะค่ะไม่มีอะไร สรัญรัตน์ปรับสีหน้าให้เป็นปกติทันที หลังมื้ออาหาร บรมวุฒิขอตัวไปทำงานต่อ ก่อนที่ชายหนุ่มจะลุกจากโต๊ะ แกไปรอวุฒิที่ห้องทำงานวุฒิได้ไหม อย่าเลย บรมวุฒิบ่ายเบี่ยงโดยให้เหตุผลว่าไม่รู้จะเสร็จกี่โมง สรัญรัตน์ยิ้มแห้งๆให้กับคำตอบ ชายหนุ่มเปลี่ยนไปมาก หลังจากเลิกคบกับเธอไปหลายปีก่อน เธอคิดมาตลอดว่าบรมวุฒิคือของตาย แต่ดูเหมือนทุกวันนี้ ชายหนุ่มจะไม่ใช่เหยื่อแสนเชื่องของเธออีกต่อไป หรือบรมวุฒิมีคนอื่น ภาพหญิงสาวที่นั่งร่วมโต๊ะอาหารเมื่อเย็นวานผุดขึ้นในหัวทันที คุณหมอเปรมสินีหมอกระดูกสวยรวยเก่ง เสียงชายหนุ่มที่มาด้วยบอกกล่าวดังก้องในหัว สรัญรัตน์สลัดความคิดออก เธอเปลี่ยนเป้าหมายตรงไปยังโรงพยาบาลทันที หากทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคิด เย็นนี้ต้องเจอบรมวุฒิแน่นอน สรัญรัตน์เฝ้ารอจนเย็น เสียงสมาร์ทโฟนในกระเป๋าดังขัดจังหวะความคิด ค่ะ ได้ค่ะ เจอกันที่เดิมนะคะ หญิงสาวกดวางสาย ก่อนจะเก็บลงกระเป๋าตามเดิม สราญรัตน์ออกจากโรงพยาบาล ตรงไปเรียกแท็กซี่ทันที ด้านบรมวุฒิเมื่อแยกจากสราญรัตน์แล้ว เขาก็กลับมาทำงานตามปกติ ถ้าคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้มาบอกผมไม่ว่างนะครับคุณพรพันธ์ ชายหนุ่มกำชับก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องทำงาน จวบจนได้เวลาเลิกงาน เมื่อบรมวุฒิเดินออกจากห้องมา คุณท่านได้ถามว่าวันนี้คุณวุฒิจะกลับไปทานข้าวที่บ้านไหมคะ วันนี้วันพิเศษอะไรครับ ชายหนุ่มมองหน้าเลขาหาคำตอบ วันเกิดคุณหนูขิงค่ะ พรพันธ์พูดพลางยกตุ๊กตาตัวใหญ่ขนปุกปุยขึ้นมาวางบนโต๊ะ พี่เตรียมของขวัญไว้ให้คุณแล้วค่ะ เลขาหน้าห้องกล่าวยิ้มยิ้ม